เข้า Google สุ่มวงล้อ ตัวเลือกชื่อแบบสุ่ม โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม นั่นก็คือ ตัวแฝงทั้งหมด 25 ตัวนั่นเอง เราจะมาเล่นกันทั้งหมด 4 ตาเลยนะครับ มาดูกัน จะได้อะไรกันเอ่ย เล่นสี่ตา เล่นสี่ตา ตาที่หนึ่ง อย่า แบ็คแจ็ค แบ็คแจ็ค ได้เล่นเป็นแบ็คแจ็คนะครับทุกคน ก็เล่นเป็นแบ็คแจ็ค เฮ้ย อย่าเพิ่งสุ่ม อย่า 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 แบ็คแจ็คตัวเดิมดี อย่าเพิ่งอะ อย่าเพิ่ง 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 <coughs> เดี๋ยวมาเรียกกันเป็นแบ็คแจ็คกัน ไหนว่าแบ็คแจ็ค โอเค ไป เรามาเล่นกันเป็นแบ็คแจ็ค เล่นแบ็คแจ็คกันเลย แบ็คแจ็ค นี่นะครับแบ็คแจ็ค ดูตัวละครผมสิ ไอ้อ้วน ไป ตอนนี้ผมเป็นแบ็คแจ็คนะครับ เป็นแบ็ค โอเคทุกคน ตานี้ผมได้เป็นแบ็คแจ็คแล้ว ฮูด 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 ฮูด
Bring it on. I've been waiting for this.
โอเคได้เป็นแบ็คแจ็คแล้ว มาดูกัน เหลืออีกสามตานะครับ อย่ามีกิน นั่นไง เฮ้ย ไม่มีกินนะคะ การเวลาแบ็คแจ็ค โอเค เราจะต้องสังเกตก่อน <coughs> ว่าใครเป็นบทบาทอะไร เฉพาะไอ้พวก AI เลยนั่นแหละ ไอ้พวก AI ตานี้มีฮันเตอร์ ไวแจ็ค ช่างประปา ลูกเรือ ช่างประปาเหรอ น่ากลัวที่สุดเลยช่างประปาเนี่ย <coughs> เพื่อนผมอยู่เวลา <coughs> เพื่อนผม เดาผิด เอ๊ะเดี๋ยวว่าเราถูก
สีขาวได้ไหมโอ้สีขาวได้ไหม
เป็ดมาละ เอาแล้วไอ้เหี้ยควายไอ้สัสไอ้เหี้ยมุดท่อต่อหน้าคนอื่นไอ้ควายปิดห้องเต้นรำปิดห้องเต้นรำไอ้เหี้ยมุดท่อต่อหน้าคนอื่นทุกคนผมมุดท่อต่อหน้าคนอื่นผมจะปิดอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ไม่ให้คนมาไม่ให้คนมาจับสิผมไม่ได้อยู่ตรงนี้มุดท่อต่อหน้าคนอื่น
Hello, I am my home. Escas a home. Hello, I am my home. Escas.
ผมจะเดามันว่ามันน่าจะเป็นลูกเรือ ไอเสือกเนี่ย
ส้มเป็นครับ ส้มเป็นครับ ส้มเป็นครับ
ผมจะเดามัน
ส้มฆ่า ส้มฆ่า
ให้เสือกเหรอจะมั่ว
可怜虫。
ผม โอเคครับ เหลือแค่ต้องฆ่าอีกหนึ่งคนนะครับ ทุกคนแพ้
อร่อย
ประเด็นคือแพ้ ข้าจะประกาศค่าสีแดงอะไรดีสุด ไม่ค่าสีเขียวทำไมวะ ไม่ต้องบทบาทใหม่ มาดูกันตอนนี้จะได้เป็นอะไรเอ่ย ไปเลย ขอบทบาทดีๆ ไม่เอา ไม่เอา กูไม่มี อย่า กูไม่มี โอเค โอเค นักล่าค่าหัว โอเค โอเค นักล่าค่าหัวครับทุกคน นักล่าค่าหัว นักล่าค่าหัว โอ้ย ตกใจไปหมดเลย โอ้ เล่นสี่ตา อีกสองตานะครับ นักล่าค่าหัว โอเค
สีอะไร
สี นักล่าค่าหัว นักล่าค่า เย้ เป็นกับที่แข็งแกร่ง ตาต่อไปครับฝ่ายกลาง ปิดไฟ ไอ้ที่มีหมอ โอ้โห มันกินอีกแล้ว โอ้โห เพื่อนช่วยหน่อยดิหมอผี โอ้ย
สีแดง
เอาไปฟังใครฆ่า
สีแดงเป็นกองอากาศ มันแดกสีอะไรนะ สีน้ำตาล ได้เลย เออ เหี้ย สีแดงแม่งแดกกูเลย
โอ้ย สัตว์ สัตว์เป็นนี่หว่า เหี้ย
มา อีกสองครั้ง ขี้เกียจรอ สุ่มเลย ขอตัวดีๆไม่เอาจักรพรรดินีแห่งความมืดไม่เอาไม่เอานินจา นักเชิดหุ่น เย้ อีกหนึ่งคน <coughs> อุ้ย ตะกี้นี้อะไรนะ ตะกี้นี้อะไรนะ สุ่มอะไรไปนะ สุ่มแฟลตแบงปะ ไม่ใช่แฟลตแบงนินจาเออนินจานินจานินจา นินจานินจาไหนว่านินจานี่ไงนินจาเจอแล้วเจอนินจาแล้วเจอนินจาแล้ว ไป เล่นเป็นนินจากันเลยเล่นเป็นนินจากัน
เอาไหมล่ะกระเป๋าแบบเนี้ยหนูสั่งให้
เดี๋ยวนะ
ฮะ
กูเพิ่มอีกทำไม
เนี่ย
นักเชิดหุ่นมีตั้ง6อันแหละ
มา
คนนี้โง่โง่
อะไร ไอ้ตะกร้าเขียวอะ
อุ้ยราม
R E O E R E E R E O E R E
ส่งบอกว่าส่ง10 ถึง 12
อย่าพยายามจะมาตบ
อย่าต่อยฉัน
อย่า
โอนไปแล้วอะ
ว่า อย่า
ไอ้นี่ดาวเด่นตรงไหน แต่งตัวเหล็ก
หนูไม่รู้ว่าเขาแบบไหนอะ
ใหญ่ นักเชิด คุณ จุจิจุกจิก
หนูไม่รู้ว่าเขาชอบแบบผ้าหรือชอบแบบ
เฮ้ยชื่อเราตอนก่อน
ก็ทีแรกก็ไม่ไปก็ดีหรอก
เป้าหมายของผมคือสีที่มีเสน่ห์สีขาวสีขาวคือเป้าหมาย
ไม่ใช่หนูไม่รู้ว่าเขาชอบแบบกระเป๋าผ้า
ของคอย คุณจะเดินตามสีขาว
อันนี้20นิ้วเองเหี่ยวบอก24ได้ไงวะ 24ไม่ต้องกลางขนาดนี้ เด็กบอก24
ใครฆ่า ใครฆ่าเพื่อนผม
ก็ตอนแรกไม่
งั้นตอนนี้ข้าม
กุลีกุลีกุลีวังทางลิงตังกูลิงตังกู
หมายของผมเป็นสีขาว
ลิงตังกุลีกุลีกุลีวังทางลิงตังกูอะไรกันไม่รู้
เหมือนเดิม
ไม่รู้คือ ข่อยเป็นลูกเรือแล้วข่อยจะกินพวกแก ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เป็นสีได้ตรงไหนวะ
ปัญญาอ่อน
เอ้ย อะไรอ่ะผมไม่ได้เดินตามมันเลยนะอยู่ดีๆมันก็มาโพดผมอะ
คืออะไร
ไป ตาสุดท้าย อบอบอือสับ ไปเลย โอเค เรามาเล่นเป็นสับเปลือกันเลย ครับไม่มีตังปีนกรงอีกแล้ว โอเค ไอฟีฟ่ามาไปวุ่นกับมีตังอยู่ วันนี้เราจะแอบมาเล่นของฟีฟ่านะครับ ตอนนี้ไอฟีฟ่ามันไปเล่นกับมีตังอยู่นะครับ เราคือปีโป้ปีโป้ปีโป้แอบบอกชื่อให้เลย <coughs> ผมติดฟีฟ่านะครับ ไอฟีฟ่าหน้าหมาแหละ เอาสับเปลือตามมันที่มันพูดดีกว่า มันบอกสับเปลือสับเปลืออะไรไม่รู้ งั้นเอาสับเปลือเลย ไหนว่าที่ไอสับเปลือตอนนี้มันไปเล่นกับมีตังอยู่นะครับ มันยังไม่กลับมานะครับ โอเคนะครับสับเปลือสับเปลือนะครับ ตอนนี้ผมจะแอบเลย ไอฟีฟ่า เอ้ยไอปีโป้ โอเค
ไอ้
มันออกก่อน มีตังมันออกก่อน
กำจัดพวกมันให้ฉันได้ไหม
โอ้โห ขนาดเป็นนักเชิดหุ่นยังจะมาเป็น นายกเทศมนตรีอีกอะฮะ โอ้โห อะไรวะ โอเคไปจับไปเลยแล้วทุกคนไป
เอาไปฉี่ข้างนอกนะ โอ้ยเอาตังไปฉี่ข้างนอกเลย ไปเลยเออ
ไปฉี่แล้วนะ
น่ะเห็นไหม เป็นไงไออยู่กับลำนอกเหรอ แล้วแม่เองอะ
ไม่ฉี่อีกเดินเล่นป่าเฉย
ฉี่แล้ว
เอาเหรอ
ให้ไอซ์ส่งฟีฟ่าไปตัดผม
เป็น สีเขียว ผมเดินกลางศพแล้วผมเดินไปเขาก็กด สีเขียวสี
สีเขียวน่าสงสัยสีเขียวว่า
นะครับ ทีนี้ ก็ครบ สี่ตากันแล้วนั่นเอง แล้วไอ้มีตังอ่ะ
อะไรอ่ะ ให้พ่อไหม
แม่บอกเอามาให้พ่อแล้วมีตังอ่ะ โอเคคลิปนี้ก็จบลงแค่เท่านี้นะครับ บายบาย ยาฮู ปุยปุย